ถึงป้ายป้ายนั้น เป็นป้ายป้ายแรกที่ป้ายได้เป็นตัวใหญ่มากๆ เป็นป้ายแรกที่อยู่ตรงเขาใหญ่ ไปไม่เคยคิดว่าจะมีป้ายใหญ่ไปก็บอกพี่โอพี่ ขอบคุณมากๆนะ แล้วไม่ว่าจะไปไหนพี่เขาถ้ามีโอกาสไปพี่เขาก็แบกป้ายไปเพื่อให้กำลังใจเราเสมอ ทุกๆป้ายเหมือนกัน ไปป้ายเล็กป้ายใหญ่ มันเป็นกำลังใจที่ส่งให้กัน แล้วทุกคนเวลาไปหน้าเวที มันเป็นกำลังใจที่ สื่อสารถึงกันได้เสมอ ไม่ว่าเราเราอาจจะไม่ได้พูดอะไรกันมากมาย แต่มันสัมผัสได้ด้วยหัวใจ เพราะว่าทุกคนตั้งใจรักเราอย่างดี ใช้หัวใจรักเราอย่างดี ไม่ว่าวันนี้จะมีอะไรหรือไม่มีอะไร วันหนึ่งทุกคนที่อยู่ตรงนี้เป็นคนธรรมดา ที่ไม่ได้มายืนบนเวที ทุกคนก็ยังคงรักเราเสมอ เพราะว่าเราเติบโตกันมาด้วยความรัก มิตรภาพอ่ะ กลุ่มแต่ละกลุ่มทุกคนบ้านแต่ละหลัง มันเติบโตมาด้วยกัน เติบโตด้วยความรัก ไม่ได้รักแค่เราบ้านสิงห์ทุกคนก็รักกัน ขอบคุณ meeting วันนี้อบอุ่นมากๆ ขอบคุณทุกคนที่มาหากัน มาชาร์จพลังให้กัน ขอบคุณทุกๆการเดินทางที่คอย support พวกเราชาวบ้านสิงห์เสมอมาเลยนะครับ ทุกคนขอบคุณจากหัวใจครับ
ใครคนนั้นฉัน